ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้จะมาเปิดตารางโอนเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนนะครับ ของพี่น้องประกันสังคมจะเข้าบัญชีนะครับ เฉพาะ สอง กลุ่มนี้เท่านั้น เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับ เงินจะเข้าในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับพี่น้องผู้ประกันตนนะครับ ที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพเนาะ ก็จะให้ตรงเดือนนะครับ คืองวดของเดือนกรกฎาคมโอนเข้าบัญชี ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สำหรับการเข้าบัญชีนี้จะเข้าบัญชีเดิมจากที่เคยได้รับในเดือนก่อนๆนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มคือพี่น้องที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตร แปดร้อย บาทนะครับ ตรงนี้ในงวดของเดือนกรกฎาคมเนี่ยเงินจะเข้าบัญชีในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ดังนั้นในเดือนที่ผ่านมาเงินเข้าบัญชีไหนก็สามารถไปเช็คได้นะบัญชีนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ นี่คือตารางการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนนะครับสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์บำนาญชราภาพ และคนที่ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรนะครับ คุณผู้ชมท่านใดได้สิทธิ์ไหนบ้างคอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยสตางค์ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเนาะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากให้สตางค์ติดตามข่าวประกันสังคมอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ อยากดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียนะครับ และขอบอกไว้ว่าวันอาทิตย์นี้สตางค์ขอลาไลฟ์สดเนื่องจากติดภารกิจหลักจะเจอกันในไลฟ์สดอาทิตย์หน้านะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ